เทศอบรมพระวันที่16คุมภาพันธ์2522เทศกันนี้ท่านอาจารย์พระมหาบัวยาณสัมปันโนบันทึกไว้กันนี้เข้มข้นดีมากงานใดก็ไม่หนักเหมือนงานปฏิบัติศาสนาทางด้านจิตตภาวนาเพราะต้องบังคับใจให้เป็นไปตามธรรม จิตกำลังเป็นนักโทษเพราะกิเลสควบคุมประวัติของพระพุทธเจ้าและสาวกเป็นคติได้อย่างดีเยี่ยมถึงตอนกลางของการแสดงธรรมมีรถเข้ามาวัดเลยหยุดเทศความเป็นขนดุฎเจินเป็นระเบียบเรียบร้อยอทุกสิ่งทุกอย่างรวมในกฎศาสนาหมดขึ้นชื่อว่าความดึงื่ ไม่มีอะไรเหมือนจิตใจกับตาไว้ตางตำหนักของอะไออนะไรไหนมันก็ขวางหูขวางตาพูดขึ้นก็ขวางหูแสดงของทางปียามันยากมันก็ขวางตาเนี่ยแล้วทำไมมันต้งเป็ขวางใจได้ยังไงเมื่อทั้งสองอย่างสามอย่างมันตกข้กไปถึงใจอย่างนั้นมันมเป็นที่ไหนใจเป็นผู้รักษาที่อยาก การนอาไปฏิบัติตัวเองสติไม่อยู่กับตัวอยู่ที่ไหนผู้ที่จะฝึกตนเพื่อเป็นผู้มีความสงบร่มเย็นภาณใจารจริงๆต้องมีสติมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตัวอยู่ตลอดเวลามีเคยพูดเสมอพูดซะจนเบื่อจะพูดผู้ฟังถ้าจะไม่นมาสนใจในธรรมแบบทะเทะลทราแล้วก็จะก็เบื่อจะฟังมัน ผู้เทศมีแม้เทศด้วยความตั้งใจขนาดนั้นยังเบื่อที่จะเทศเพราะเทศ,ทศจนร้ำซากๆผม่งจอยากให้พูดกันอยู่ตลอดเวลานีได้ทางเพศผพานทางศาสนาวันนี้ถึงเรามาเทียบกันกับเรื่องโลกที่เราผ่านมาเหมือนกันตามอายุวัยของเรากำลังของเรา ที่ผ่านเรื่องลูกมางานบางอย่างก็หนักแต่สุดท้ายเขาไม่มีงานอะไรหนักเพิ่มวางง,งานบังคับใจนี่สำคัญมากงานบังคับใจก็คืองานภาวนาอยู่ที่ไหนค จิตมันเป็นนักโทษจะไม่ต้องจะไม่ควบคุมมันได้อย่างไรต้องควบคุมต้องรักษาต้องน้อมัดระวังตลอดเวลาเหมือนนักโทษประหารชีวิตต้องมีคนคุมกันไปยี่สิบคนจนมองหานักโทษไม่เห็นกลัวมจะขโมออยหนีจิตน,นั้นก็เป็นนักโทษอย่างนั้นถ้าเราตั้งใจจะฝึกจิตให้ดมมีมันต้องได้ควบคุมจิตอย่างนั้น จิตเป็นเหมือนนอโทษเพราะโทษมันมีอยู่ภายในจิตไม่ใช่จิตจริงๆเป็นโทษสิ่งที่เป็นโทษมันอยู่ในจิตจึงทําให้จิตเป็นโทษทําให้จิตเหลวไหลาใหมจิตโอนกนวายกระเสือกกระสนหาที่เกาะที่ยึดไม่ได้มกักจะไปเกาะไปยึดตั้งแต่สิ่งที่เพิ่มเรื่องตัวปกติเพิ่มโทษที่มีอยู่แล้วนั้นให้มากขึ้นนี่จึงเป็นของลําบาก ถ้าจะคิดเรื่องลําบากแต่ถ้าความมุ่งมั่นภายในจิตใจมีอยู่แล้วความลาบากอะไรๆมันก็ไม่เห็นปเป็นอุปสรรคมันไม่ถือว่าเป็นการลาบากมีแต่มีจ่มจ,ะจะเอาท่าเดียวทำมันได้อย่างใจคือความดีอย่างเดียวนี่ได้เคยฝึกมาถึงไม้กล้าสามารถมาพูดสมงหัวข้อไปคิดบางทีมันโอ้โหกับพัดกับเฟียดท่าน,นอะไรต่ออะไร มันบิ้นโดนโกลวายยิ่งกว่าลิงตัวขนองหรือช้างตกมันด้วยซ้ำมันยิ่งกว่าฟัดก,กันไปฟัดก,กันมามันหนักเราก็หนักนั่นแหละที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปฏาทายิดผาดผลขนาดน,นั้นเราจะเอามัชฌิมาแบบไหนไปใช้ถ้าเป็นมัชฌิมาแบบหักกันหอมันอย่างเต็มที่เอาเป็นเอาตายเข้าว่ากัน กำลังสติกำลังปัญญากำลังศรัทธากำลังความเพียรไม่พอมันจะหายประโยชน์ได้อย่างไรต้องให้มันพอกันมีจุงเดียวมัชฌิมาปฏิบาัาคือเหมาะสมกับกิเลสประเภทนั้นเหมาะสมกับการปราบกิเลสประเภทนี้กิเลสตัวมันอยากมันโลดโผนก็ปราบด้วยมัจฌิมาอันโลดโผนต่อกันไม่อย่างนั้นไม่ทันกัน เอากบไปสายไม้ทั้งต้นมันได้เลเอไม้ทั้งต้นขวาจะมาเป็นต้นเสาเราทำยังไงต้น,ต,นต้นทํำยังไงก็เลื่อยก็ขวานฟาดฟันไปจนไม่มีชิ้นดีหักล้มลงเสียงฟาสน่นดินสนานหวั่นไหวนึ่เหมือนกับมันจะแหลกไปทั้งต้นก็ต้องทากันใครจะไปประครับประคอ,องให้มันค่อยล้มลงมากลัวมันจะบอกไปทํา ก็าถากฟันฟันสุดกําลังความสามารถจนกว่าจะเข้าถึงขั้นละเอียดนําเครื่องมือเครื่องนี้ละเอียดมา้ายเป็นลาดับลําดับมาจนเห็นว่าเหมาะสมทุกส่วนแล้วมันก็ใช้ได้เท่านั้นพวกเราปฏิบททัติธรรมะปฏิบัติยังไงต่อที่เหล็กน่ยปฏิบัติต่อที่เหล็กปฏิบ,ตบัติอย่างไรกันมันถึงไม่ได้เรื่องเวลาพูดให้ฟังจน ปากก็ฉีดอยู่แล้วหลวงสมาธิก็ดีนันก็ยินแต่ชื่อจิตหาความสงบไม่ได้เพราะไม่ฝึกไม่รมาทานให้ถึงเหตุถึงผลของมันมีวันหนึ่งจนได้ที่มันจะยอมจำหนเราและเห็นโทษสั่งความพุ่งสร้างอย่างชัดเจนด้วยพละจ,จิตใจได้เห็นคุณค่าของการึุตรามานมันอย่างเต็มเหนี่ยวนั้นจนถึงกับความสงบได้อย่างเต็มที่อย่างประจักษ์ใจเหมือนกัน งานั้นหนักก็ต้องหนักเลยจะเบาบางอยู่งไหนนี่ถึงว่างานหนักแล้วได้ทุ่มทุกพอจริงจิงงานชิดตภาวนาเนี่ยได้ทุ่มทีนจะชีวิตจะไม่ก็ไปเลยตายก็ตายไม่เสียดายก็กเพราะความมุ่งมั่นมันหนักมันมีน้ำหนักมาก นี่ยการได้ยินได้ฟังมันเป็นเครื่องดึงดูดจิตใจมีปณิสัยมีความสนใจค่ายทำหม่แล้วจะฝืนทําไปได้อย่างไรอย่างที่เราบวชแต่ก่อนแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะบวชเักี่ปีกี่เดือนบวชเพียงปีสองปีก็จะสิบบวชพอเป็นขนมธรรมเนียมประเพณีที่นิยมกันตามบ้านตามเมืองเท่านั้นถ้าเราบวชทําทา หน้าที่ของการบวชให้จริงจังไม่หล่อเลยท่านเองนั่น,น,นที่เป็นเหตุที่จะได้อ่านหนังสือทางด้านธรรมะอ่านไปตรงไหนทําให้ใจิตใจสะดุดสะดุดไปเรื่อยๆเอ๊ะเอ๊ะชอบคนชอบคนเนื่อยว่าตรงไหนถูกตุกแหงตุอกแหงหะที่ข้านมาได้เรายังไม่ลืมนะผิดท,ท่องนะครูวาไมันยินดีในรูปเสียง ถึงลดเครื่องสัมผัสไม่คือไม่ให้ยินดียิน้ายในรูปเวลากระทบอริยธรรมะทนายกระทบอริอยธรรมะภายนอกการหูจมูกลิ้นการใจกระทบรูปเสียงถึงลรเครื่องสัมผัสต่างธรรมาลูไม่เรื่งความยินดียิน้ายกว่าน,นี้เรามันยินดียิน้ายตลอดเวลามันเข้ากันกับธรรมะยังไงหนักนะม,มันเอาหน้าเข้ามาเทียบเทียมตัวเองนะ นั่นทําท่านว่าอย่างนั้นนี่นี่ท as, ENNIS, ี ain, refined, ่ o o Ο, laut, <hatten> ะคะิดว่าเราเป็นอย่างนี้ทําไงนี่ก็แสดงวไม่เข้าร่องราวของธรรมเลยเนี่ยมันสะดุดใจอ่านไปอ่านไปสดงไปยิ่งสะดุดยิ่งไปอ่านพุทธประวัติกับสาวกประวัติมื่อแล้วยิ่งซึ้งซึ้งพระพุทธเจ้าทรงประกอบความเพียรหรือ่าทรงสละราชสมบัติออกบวชอันนี้ก็ไม่มันก็แผ่นดินไหวหวั่นไปหนึ่ง กระทบกระเทือนซึ่งไม่เคยมีผู้ใดสามารถทํำได้อย่างพระองค์นั่นสินเหมือนกับฟ้าดินถล,ล่มไปเราประกอบความเพียรก็เอีกอลรงสลับเป็นสลาตายถึงขั้นสลบส,สามหนักขนาดไหนถึงต้องสลบคนดีๆนี่ถึงขั้นสลบด้วยความเพียร เห็นได้แตกระู้ขึ้นมาอาตารู้ขึ้นมาก็เป็นพระพุทธเจา้าองค์เอกไม่มีใครก็เหมือนอยู่แล้วธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นก็เป็นธรรมเอกอีกไม่มีคู่แข่งอะไรเลยพอจะเป็นสองกบคู่แข่งนี่ล้นก็ซึ้งทําให้เกิดท่าความสงสารพระพธธรรุทธเจ้าอย่างเต็มใจน้ตาลูง่งอ้าวอัศจรรย์พระพธธุทธเจา้าอีกเวลาผล<ม> สแสดงขึ้นจากการบำเพ็ญเพียรของพระองค์น้ำตาล่วงของพระอิศเล่าพอดีถึงน้ำตาล่วงทั้งสองนี้มันก็เป็นพลังของจิตทำให้มีแก่ใจที่จะ,ะทบสนใจภาวนาและประกอบความภาคเพียพรพเพืพ่อความพ้นทุกข์แล้วพระสงฆ์สาวกทั้งหลายแต่และองค์ละองค์มาจาก สกุลพระราชามหา菩萨เศรษฐีกุดูมพีพ่อข้างพระชาชนชาวไร่ชาวนาทุกกะตะเค็นใจโทรงไม่ทรงถือสูงถือต่ำถือว่าเป็นมนุษย์เต็มตัวเหมือนกันหมดและเป็นผู้ควรที่จะได้บรรลุธรรมพระองค์ก็ทรงข้ามสอนเหมือนกันหมดถือความเป็นคนดีพระองค์ก็มีพระเมตตา สนับสนุอนอบรมบรรดาสาวกงทั้งหลายที่ออกมาจากภคุณต่างๆนั้นองค์ไหนก็องค์นั้นเราก็เห็นแล้วในตอ,อนการประกอบความภาคเทียนนี้ไม่ได้สนใจกับวงสะกคุณยากนิสหารสมบัติเงินทองเข้าของมีมากน้อยเพื่อนฝูงมีเท่าไหร่ไม่สนใจเหมือนกับตัดออกหมด ไม่เอามาเป็นเครื่องกงังวลให้เป็นสิ่งก่อควรติดใจนยมีแต่ตั้งหน้าตั้งตาตัดจากความหองใจทั้งหลายเหล่านี้ไม่ให้มีให้จิตไหลลงช่องเดียวคือความเพียรเพื่อเพื่อทำอย่างเดียวเท่านั้นผลก็ปรากฏขึ้นเป็นลำดับองค์นั้นสำเร็จ บรรลุพระอรหันต์อยู่ในภูเขาลุกนั้นเนี่ยองค์นั้นบรรลุทำอยู่ในป่านั้นในเรื้องผานี้ในซอกเขาท่ายป่าไม่มีมกำหนดกฎเกณฑ์แต่เป็นสถานที่วิเวกสงัดเป็นที่คนทั้งโลกเขาไม่ปรารถนากันท,ทั้งนั้นบรรดาสถานที่พระสาวกทั้งหลาย ไปอยู่บําเพ็ญเพียรและบรรลุธรรมแบบนั้นก็เหมือนกับแมลงวันบ้านไม่ชอบอยู่ในป่านะมันชาวบ้านมันก็เป็นเหมือนแมลงวันแมลงบนมันวนอยู่ในบ้าน,น,นในเรืนนอนผู้มุ่งต,ต่อตธรรมก็โตรจเข้าไปในป่าในนะเขาไปสงง่งบำเพ็ญให้บำเพ็ญเพียรอยู่นู่นแสสกุลคุงสูงที่อยมีความละเอียดอ่อนมากตั้งแต่เริ่มแหละ จะถ้าจะเทียบทางทาาขันแล้วจะมีความสมุกขมันมีความทุกข์ความลำบากอยู่มากเพราะไม่เคยประชาชนชาวไร่าชาวนาเขาเคยสมุกขมันกับงานมาแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ทำไมท่านทงสลับได้อย่างนั้นทําแบบเดียวกันอย่างนั้นข้อเ,เหตุไรก็เพราะจิตใจเป็นของสําคัญเมื่อรับการอบรมรึนะครับ เพว่าที่พระพุทธเจ้าประทานให้แล้วเกิดความเชื่อความใสซึง้งถึงจิตถึงใจแล้วเป็นตายก็ไม่หว่านั่นเหละยเหตุคือความเพียรทัานจะแก่กล้าและสามารถบรรลุธรรมได้กลายเป็นสารณาของโลกมาจนกระทั่งทุบันนี้นี่คือแนวทางของผู้ที่จะหลุดพ้นจากทุกมีเหล่าดังที่กล่าวมาเหล่านี้นอกนั้นมองไม่เห็นว่าเป็นแนวทาง เราเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลสอาสวะต่ตางๆเราจะยึดอะไรเป็นแนวาทางทั้งทางพระนางกระฉามนี้ก็ฝากเป็นฝากตายท่านไว้ในจิตด้วยฝากเป็นฝากตายด้วยการพุทปฏิบัติเดินตามร่องรอยของท่านด้วยพระพุทธเจาก็เช่นเดียวกันธรรมังพระนางกระฉามนี้ขอให้รู้เห็นธรรม ด้วยการอคุยปฏิบัติแบบเอากินออกจากไม่ทะเลทะเลาะไใ่วุนวายกับสิ่งใดนี่เป็นทางเดินของผู้จะาก,ก้าวพ้นจากทุกข์ไปโดยลำดับลำหับจนพ้นทุกข์โดยจิ้งเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือประวัติขององคุติจักพอดีประวัติของเสาทั้งหลายพอดีเป็นคติเครื่องเตือนใจให้นมีพลังใจ ได้อย่างมากมายเยู่ล้วถ้าเราจะอาจ่านมีความสนใจนี่ก็ได้นี่แหละเป็นหลักสำคัญจนถึงขั้นเด็กเดี่ยวถึงขั้นสลับเป็นสลับตาได้เพราะประวัติของพระพุทธเจ้าประวัติของพระสาวกน่ะอีกซึ่งคน,น้ในจิตได้ ตัดถิงนใจในตัวเองหลงว่าเรียนก็เรียนแต่เรียนได้ถึงตามที่เราต้องการแล้วจะออกปฏิบัติเพื่อเพื่อทำและบรรลุธรรมดังที่ท่านทั้งหลายบรรดาพระพุทธเจ้าและเสาพระพุทธเจ้าและบรรดาเสาทั้งหลายบรรลุนั้นให้ได้เมื่อมรรคผลนิพพานดังมีอยู่จะให้ได้มรรคผลนิพพานโดยถ่ายเยียวเท่านั้นตายก็ตาย ทีนี้เมื่อความมุ่งมั่นมันมีมากก็เป็นเหตุให้เกิดสงสัยว่าผลนิพพานว่ามีหรือไม่มียังมีอยู่หรือไม่มันมีได้เรื่อมามีภายในใจิตใจท่านผู้หนึ่งผู้ใดมาชี้แจงเ,เหตุผลต้นกลายอันเป็นหลักความจริงเกี่ยวกับมรรคผลนิพพาน้เราฟังอย่างซึ้งถึงใจแล้วเราจะมอบตายลงเลย ครูบาอาจารย์องค์นั้นและข้อปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยความเพียรขนาดไหนแค่ตายเท่านั้นจะมอบลงถึงตายทีเดียวขอเดชะวาสนามารมีอะไรก็ไม่รู้แหละเรื่อยๆเหพบเห็นท่านอาจารย์มั่นอธิบายทรรมให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยมีแง่ใดหาที่ค้านมาไนดะ้มองดูปฏิปทาเครื่องดำเนินก็หาที่ค้านไม่ได้ไม่ว่าหลักธรรมหลักวินัย าาการพูดทีเล่นทีจริงการแสดงว่าทำต่องสอนหนักเบาลุกตื้นอยาบละเอียดประการใดหาพีา่้ามไดซึ่งซสื่อลงถึงจิตเร่งมรรคผลนิพพานก็เหมือนอย่งเราก็แน่ใจว่าท่านทราบอยู่แล้วว่าเรามีข้อข้องใจในเรื่องมรรคผลนิพพานท่านท่านกาลังหาแสวงหาครูบาอาจารย์เพื่อบอก,กเรื่องมรรคผลนิพพานอยู่นั่นแหละ ท่านก็ใส่เปี้ยงมาเลยเหมือนกับว่านี่หนานี่หนาเห็น,นเรือไม่เห็นพระพุผธนิพพานจะไปหาที่ไหนหาดินเป็นดินหาน้ําเป็นน้ําหาลมเป็นลมหาไฟเป็นไฟหาอากาศเป็นอากาศหาอะไรก็เป็นอันนั้นไปไม่ใช่มรผลนิพพา,านการหาพระพนิพพานต้องหาที่ตัวนี้พระพุทธเจ้า้รงประทานพรวจนไว้มากน้อยสอนเข้ามาเพื่อที่ตรงนี้ทั้งนั้น สอนเข้ามาสู่มรรคผลยุาพานที่มีอยู่ภายในจิตใจปฏิบัติที่ตรงนี้แต่จิตใจที่เป็นมรรคผลยุาพานไม่น่าเขาพราะกิเลสลุมล้อมอยู่หมดอย่างมิดมิดชิดปิดตัวเป็นหาโอกาสที่เวลาเวลาฉายแสงความจริงแห่งธรรมออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นจงขุดค้นตรงที่ตรงนี้ทุกข์กับดวงทยเป็นเครื่องปิดบังลี้ลับที่สุด ไม่สามารถมองเห็นจิตกาอัแท้จริงได้เลยมากคือข้อปฏิบัติมีสีสมาธิปัญญาไปสัมผัสเป็นเครื่องบุกเบิกบุกเบิกยือถอนสิ่งปกคลุมหุ้มห่อ,หอทั้งหลายคือทุกข์กับสมทัยนี้ออกเป็นลําดับําับจนกระทั่งเปิดตัวอย่างเต็มที่ทุกข์ดับไปอย่างสนิทปรากฏเป็นนิโรธอย่างเต็มภูมิขึ้นมาที่ใจนี้นะเหมือนกับท่านบอกว่านี่หนักนี่หนัก จิตใจมันก็ึสงถึงใจเลยทีเมื่อมันถึงใจแล้วความเพียรมันก็ถึงทุกอย่างอาละที่นี่เรื่องมรรคผลนิพพานเราหมดแล้วเรื่องข้อของใจมรรผลนิพพานที่นี้เราจะจริงหรือไม่เท่านั้นเองในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานดังที่มุ่งบังอยู่แล้วนั้นทั้งนี้มันก็รับทันทันทีจริงต้องจริงจริงจนตานไม่มีวันถอยนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตายก็ตายไม่ตายให้รู้ นั่นแหละการปฏิบัติมันถึงได้เด็เดียวมันถึงได้อาถารไม่เสียดายชีวิตทุกก็ทุกยอมรับว่าทุกทุกก็เป็นทุกข์ศาสตร์เป็นศสัจธรรมอะไรมันจะเกิดขึ้นมามากน้อยมันสาคัญยิ่งกว่าเรื่องทีง่เลสมันดั้อยีหัวใจถ้าเกิดความทุกข์ร้อนภายในจิตใจนี้ทุกมากจะเอาตรงนี้เต็มที่ก็ขุดคน้นตรงนั้นไม่หยุดไม่ท้อ อรอรถใครมาะไปดูนี่นั่นมาแล้วรอมองเห็นไปแล้วท่านปาัญญาอธิบายเราคาถัาางก็เรื่องอะไรเพือที่เรามีมา